ทำไมอ่จหายวโอ้เวเสียงอะไรขนาดนั้นเสียงผินคงเลยกูีูนใจได้เใจอะไรตังเลิกับพ่อมันมาลวงกระพอบพ่อเคยเล่นอยู่ไอ้ันเล่นูไก่อยู่ดามอยู่ดา